วันหนึ่งที่พี่เห็นวิดีโอนะที่เป็นท่านผู้หญิงท่านหนึ่งนะที่เดินออกมาจากคอนโดแล้วเปิดประตูบานใหญ่ต้องบอกเลยว่าในส่วนของเรานะคะ จริงๆเราเคยพูดไว้ในคลิปบางอันที่เป็นของประตูกระจกเทมเปอร์นะคะ ตอนนี้เรามีกระจกเทมเปอร์หลายประเภทเทมเปอร์เนี่ยจะเป็นเทมเปอร์ธรรมดาความว่าเราอบกระจกและกระจกด้วยความร้อนนะคะเร็วๆเนี่ยแล้วทำให้มันเย็นตัวลงด้วย สามถึงสี่ เท่า มันจะทำให้กระจกเนี่ยสามารถที่จะแข็งแรงมากกว่ากระจกปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีอีกแบบหนึ่งคือเราเรียก fully temper นะคือพวกนี้ก็จะยิ่งทำกระจกเทมเปอร์เนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นไปอีกซึ่งต้องผ่านมาตรฐานมอกถ้าเป็นโรงเล็กๆบางทีจะไม่สามารถทำได้ การสั่งกระจกเทมเปอร์เนี่ยอาจจะต้อง request เลยว่าขอเป็น fully temper นะคะจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยความได้ดีกว่า ที่เราเห็นนะคะปัญหาคิดว่าเป็นไปได้อันดับแรกก็คือเรื่องของขนาดของกระจกต้องบอกว่ากระจกบานเปลือยขนาดของกระจกมีส่วนสำคัญมาก เพราะว่าขนาดความกว้างของตัวกระจกต่อหนึ่งบานเกินหนึ่งเมตรยี่สิบเราควรจะต้องใช้กระจกที่มีความหนาถึงสิบห้ามิลฉะนั้นถ้ากระจกที่มีความหนาถึงสิบห้ามิลเราต้องคำนึงไปถึงอุปกรณ์เราจะใช้อะไรในการยึดกระจกควรจะเป็นชนิดไหนอย่างน้อยความหนาสิบห้ามิลของกระจกเทมเปอร์เนี่ยควรจะเป็นเทมเปอร์ลามิเนตนั่นหมายความว่าตัวกระจกนะคะจะถูกยึดด้วยกันด้วยแผ่นฟิล์มลามิเนตกระจกทั้งผืนที่ยึดแล้วด้วยแผ่นฟิล์มเนี่ยจะถูกยึดอีกทีด้วยมือจับเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีเกิดเหตุการณ์กระจกเกิด crack หรือแตกขึ้นมาตัวกระจกจะวิ่งอย่างเดียวจะไม่ร่วงลงมาหรือถ้าเกิดว่าเขาแตกทั้งผืนก็จะยังติดอยู่กับตัวมือจับแต่จากคลิปเนี่ยคือเหมือนเป็นกระจกเทมเปอร์ล้วนๆนะคะคือร่วงลงมาเลยตัวกระจกเทมเปอร์ลามิเนตชนิดนี้ต้องบางมากเลยเพราะทำให้ฟิล์มอ่ะมันขาดเลยจากที่เราเห็นในวิดีโอนะคะซึ่งโดยปกติแล้วตัวฟิล์มเองเวลาที่เราจะต้องไปใช้ในการที่เปิดปิดเนี้ยควรจะเป็นฟิล์มตัด พี วี บี นะเปลี่ยนไปเป็น เอส จี พี นะคือเป็นฟิล์มป้องกันนิรภัยเพราะฉะนั้นตัวฟิล์มจะมีความหนาที่มากกว่าเพื่อทำให้แข็งแรงยึดกระจกได้ดีกว่านั่นเองทำกระจกบานเปลือยนะคะมีความสวยงามแต่ก็มีความต้องคำนึงถึงเรื่องใช้ประโยชน์จริงๆแล้วก็อันตรายที่เกิดขึ้นดังนั้นถ้าในกรณีที่ใครดีไซน์บาน frameless บานเปลือยเลยนะคะอยากให้ฟังคำแนะนำของทางซัพพลายเออร์กับบริษัทกระจกให้เคร่งครัดนะคะอย่าเอาตัวของราคาเป็นเกณฑ์เพราะว่าถ้าเราไปลดสเปคนะคะอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราเห็นเป็นอันตรายแบบนี้อีกค่ะ